นางเป็นเหมือนนางฟ้าที่กำลังร่ายรำ เจตจำนงผนึกไม่สามารถจับตัวนางได้
สังหาร
นั่นคือเจตจำนงหิมะ
ตายซะ หิมะนี่เย็นยะเยือกเลย และร่างกายของข้าก็เริ่มแข็งทื่อแล้วด้วย ข้าคงทนได้อีกไม่นานเพราะข้ากำลังเสียเปรียบ ข้าต้องจบการต่อสู้นี้ให้เร็วที่สุด ค่ายกลผนึก ปรากฏ ผนึก
หิมะ
หา นางหายไปแล้วหรอ
สังหาร
ซ่อนไปก็ไร้ประโยชน์
เขาแข็งไปแล้วหรอ ภรรยาของหลินเฟิงแข็งแกร่งกว่าต้วนเหรินหวงที่แข็งแกร่งที่สุดในแคว้นจันทราเหมันต์จริงๆหรอ
ไสหัวไปซะ
ให้ตายเถอะ ความหนาวเย็นที่น่ากลัวที่พึ่งเข้าสู่ร่างกายข้าดูเหมือนจะทำให้ข้าแข็ง
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ